สวัสดีครับเอ่อเมื่อนี้ก็ จ่าสายฟ้าชุบเครื่องหมายนะครับเนาะ ก็จะมา เอ่อสาธิตการชุบเนาะครับว่า ผมจะ เอาทองแท้ครับมาชุบ เพื่อให้มันเงางามกว่าเก่านะครับเพราะว่าผมเลยเคย โฆษณาไปว่าผมสามารถชุบทองแท้ได้ ครับแต่ว่ามันเป็นการชุบให้มันเงานะครับเนาะบ่แม่นว่าให้ ให้มันเป็นทองอีหลีครับ จากทองแท้ก็คือให้มันเป็นเงานี่ครับ ครับนี่ครับทองนี่ครับซื้อมาห้างทองเยาวราชสินทวีนะครับซื้อจาก ในเรทนะครับเนาะ นี่ครับแหวนจะเป็นแหวนตัวนี้ครับ นี่ครับหนึ่งสลึงครับ นี่นะครับเนาะหนึ่งสลึงเนี่ย ครับ ผมสิมาชุบให้มันเงาครับว่าผมสามารถชุบทองแท้ได้บ่ อ่าครับ ขั้นตอนแรกก็ผมก็จะทำความสะอาดพื้นผิว ครับ เป่า ครับ ครับ ครับนี่ทองแท้ครับหนึ่งสลึงครับซื้อมาได้เดือนหนึ่งครับ หาผู้มาสวมใส่อยู่ครับว่าท่านมีผู้มาสวมใส่ ครับอ่า ผมก็จะเอาล่างนี่ครับด้วย ขัดครับ ด้วยประคำดีห้วยนะครับเนาะ นี่ครับ นะครับ ขัดไป ครับเอามาถือว่าเงาแล้วครับผมจะล้างน้ำครับ ครับ ก็จะมาเช็ดให้แห้งครับ ทองแท้นะครับทองแท้จากเยาวราชครับ เยาวราชสินทวีครับ นี่ครับได้มา ลักษณะนี้แล้วเขาทำความสะอาดแล้วอ้าว เขาก็ ใส่ลวดนี่ครับ ทองแดงครับเพื่อเป็นตัวนำ ครับ ผมก็จะเฮ็ดขั้นตอนนี้ครับ ผมก็ ชุบครับไฟปรับ ลง หก ครับ นี่ครับ ชุบครับ สี่ห้าหก ขึ้นขึ้นครับนี่ครับ ครับอันนี้คือทองแท้เลยนะครับนี่ครับที่มาชุบครับเนี่ย เพื่อให้มันเงางามขึ้นกว่าเดิมนะครับ ครับ ผมเอาทองผมมาลงทุนเห็ดเนี่ยครับ จะรู้ว่ามันทำได้นะครับครับอ่า เมื่อได้นี่แล้วผมก็จะเอามา ขัดลงคำดีไว้ ขัดครับในขั้นตอนการขัดนี่เฮาสิบ่ได้ใส่ทองเหลืองนะครับเฮาสิใส่แป้งนะครับเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพื้นผิวทองเฮาสิเสีย นะครับ ยิ่งขัดเงายิ่งเงาครับ นี่ครับทองแท้หนึ่งสลึงครับนี่ครับ ประมาณเจ็ดพันกว่าบาทนะครับเนาะ ครับ ได้แล้วผมก็จะมาเช็ด ทำความสะอาด ขั้นต่อไปครับ ผมก็จะมาแช่ด้วย เนี่ยครับ น้ำยา กันหมองครับ ช่วงที่รอใส่กันหมองเราก็มาเก็บชิ้นงาน อันที่เราแช่กันหมองไว้ก็คือ อ่า นี่ครับหัวเข็มขัดครับ นี่ครับพี่น้อง เป่าครับ เราก็มาเช็ด อันนี้คืองานหัวเข็มขัดทหารนะครับเนาะ นี่ครับแช่กันหมองไว้ครับ นี่ครับ อ๋อโอเค ครับ อีกตัวหนึ่ง ครับเป็นตะขอมันนะครับเนาะตะขอหัวเข็มขัดเนาะครับเนาะ อ่า เขาแช่กันหมองท่องไว้สักอย่างหนึ่งเขาเอาขึ้นมาครับ อ่า นี่นะครับเด้อพี่น้อง ทุกคน นี่ครับทองแท้นะครับเนาะผมแช่กันหมอง นี่จะเป่าแห้งครับ เอาไป นะครับ อันนี้คือ ทองแท้นะครับ นี่ครับ ครับ ครับแช่กันหมองครับ โอ้ยเฮ็ดเอาเลย เงางามครับนี่ครับ ทองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าครับสำหรับคลิปนี้ชุบ ทองแท้ให้เงางามก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝาก ติดตามช่อง จ่าสายฟ้า ชาแนลแล้วก็ ไอ้สำหรับพี่น้องที่สนใจอยากชุบเครื่องหมายหรือว่าเอาทองแท้มาชุบให้เงางามกะ กิ้งกังกันผมมาได้นะครับเนาะศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ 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 ห้า ศูนย์ หนึ่งครับเนาะจ่าสายฟ้านะครับเนาะ ครับในค่ายพลหกวิ่งรับงานได้นะครับเนาะนี่ครับทองแท้ครับอ่าผมก็จะเก็บ เขาไว้ครับไว้ให้ผู้สาวใส่ครับเอาขอ สำหรับคลิป นี่ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ